ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกม และสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ภาพเกมไวเกินมองไม่ทัน
Double kill.
โดนสามแยกแน่เลยใช่ปะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีสัก
อยู่ในบี อยู่ในบี
Bomb has been planted.
โอ้โหยิงไม่โดน บีบีบีวีไม่โดนนะไม่เจ็บนะ
โอ้
ไม่ต้องรีมั้งไม่ต้องมีละมั้งหัวแคน ไอ้สัส
Headshot.
เดี๋ยวเขานับ ยิง
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเขานับยิงสักหน่อยสัส
Triple kill. Chain killer. Headshot.
เฮ้ยเจ็ดเคมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
มีแต่ไก่เหี้ย
เอาว่ะยิงใหญ่เลย บีนะอยู่บี
Bomb has been planted.
ในบีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เพื่อนไปบีแล้วไม่มี
อ้าวจบแล้วเหรอ
เอาจริงเหรอ
ไม่หมายถึงที่หนึ่งที่สองของกูนะ
อ๋อ โอ้ยไอสัตว์
Headshot.
เรียบร้อย
Red team win. Okay, let's go.
<laughs> ทำไมวะ เขาไม่ทำช่องแล้วเหรอ
Headshot.
โอ้เหี้ยสุดโดนแพ้ไป
Double kill.
โอ้ลูกซองไอ้เหี้ย
Headshot.
พยา
Chain killer.
ข้อมูลของฉัน ข้ามไปแล้ว โอเค ต้องจี น่าชอบเปลี่ยนใจว่ะ
ระเบิด กูแตก กูเกลียดลูกซองมากเลยเหี้ยมีไหมเนี่ยโนซองเนี่ยนะ น่ารำคาญไอ้เหี้ย อ๋อห้องนี้ไม่มีระเบิดสวยเพื่อน
ดีแล้วไม่มีระเบิดกูพอใจแล้ว
Double kill. Triple kill.
เปิดปอล็อกหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย
สัตว์มันเป็นสองซอมบี้นี่เหี้ย
แม่ซองยิงกูเลือดหายเลยเหี้ย
โอ้โห ซอมบี้ Slayer ไอ้สัส
Chain killer.
อ๋อ
Headshot.
ลูกซองเป็นอะไรที่แบบฝีมือไม่ต้องใช้อ่ะจริงๆ ขอแค่วางเป้าให้โดนอ่ะ
เออ
เพราะว่าต่อให้วางเป้าใกล้ๆเคียงเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าไงมันก็ยิงโดนอยู่ดีอ่ะ
โดนดี
มันไม่เหมือนอย่างเราไอ้เหี้ยที่แบบ เป้าตรงไหนก็ต้องโดนตรงนั้นอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยซองแบบเป้ามันกระจายไงยิงรอบๆก็โดน
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอ้โหยิงไม่เท่าเอ้ยเหี้ยยิงไม่ทันแม่งว่ะ ผม3-1นะครับไม่มีมาโครนะครับ ดูได้นะครับผมสับ ผมไม่ได้โยกนะผมสับอะเพราะผมโยกไม่เป็นนะผมกาก
พี่ต้าก็เล่นในลูกซองไอ้สัส รอมาก
อะไรเราฮะ
ควง
อะไรเราฮะมาดิมาดิ
ควง
อย่าฟอร์มเฟี้ยวขอร้องอย่าเฟี้ยวอย่าเฟี้ยวให้มากไอ้เหี้ยเล่นก็โง่แต่ละตัว ขอร้องครับอย่าเฟี้ยวครับอย่าเฟี้ยวโอ้ตายก่อน โอ้โห โดนแบก นี่แหละครับถึงไม่อยากจะเล่นPBครับ ปืนกูแรงเกินโอ้ดูสองไอ้เหี้ยระยะนั้น กู132มีเกาะ10เลือดกูเหลือ24นัดเดียวพ่อง
อืม
ไอ้เหี้ย ดิตาซองมันจะวัดวะล่ะ
กูก็เล่นซอง
พวกกระจอกไอ้เหี้ย
Double kill.
ไอ้ยะไอ้ยะ
Headshot.
อะไรเราซองฮะ
Chain headshot. Chain headshot.
โอ้โหนี่ถ้ากูเล่นซองกูไม่คิวเป็น100กว่าตัวแล้วเหรอวะ โอ้โหกูแต่ แม่ซองแม่งยิงเป็นปืนกลเลยเหี้ย
ดอยเฮียอะไรอ่ะ
Helmet protection.
แล้วซองไอ้เฮียนี่แม่งสับโคตรไวเลยของไอ้ต้า คิดเองปะวะ
Headshot.
ไม่คิดเอง
Triple kill.
โอ้โหกระพริบมีกระพริบยันมาตรงนี้เลยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหปาไม่ถึง
ลั่นสี่สิบลูกซอง
Headshot. Chain headshot.
มันอยู่ที่การวางเป้าอะครับน้องๆจังหวะนี้
Chain headshot.
ไอ้เหี้ยน่าตกใจมันอยู่ที่การวางเป้ายิงไม่โดน หวั่นไส้มั้งละหวั่นไส้ละ ดันกันบ้านเลยอ่ะไม่สนสกอร์ตายแล้วไอ้สัตว์ มันอยู่ที่การวางเป้าอะครับนี่มันเล่นตาแรกอะครับฮัลโหลเฮ้ย มันเล่นตาแรกมันกูโหดอย่างนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อายะอายะ โอ้กูตี ไม่อยากตายกูไม่อยากตายกูไม่อยากตายกูไม่อยากตายเออ
Blue team win.
เอ้ยโอ้โห นี่ตาแรกจริงๆหรือเปล่าเนี่ย33คิวท้าย โหดเกินว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เหี้ยลูกซองไอ้สัส
เออจริงๆ พี่ตังแม่งโคตรโหดเกิน ก็ไม่อยากจะขิงครับไม่ได้เล่นมาประมาณกี่เดือนแล้วตั้งแต่เลิกเล่นอะ
เป็นปีได้กูอะ ไอ้ตามให้กูเปิดอักบูไว้ตัง17 วัน
อัดคลิปไหมครับอัดดีเฮียยิงไก่อัดอยู่แล้ว
ทำ stream อยู่เหรอ
เหมือนบางช่องอ่ะเฮียยิงไก่ทำโชว์เด้อ
มึง stream อยู่เหรอ
ผมแข่งมาแล้วครับผมแข่งมาแล้วครับฮัลโหลผมแข่งมาแล้วผมยิงแต่นักแข่งนะครับฮัลโหล กลับมารันวงการ
stream อยู่เหรอ
ไม่เอาเกมกาก ไม่เอา เกมแม่ง ไม่อยากพูดเลยไม่อยากพิมพ์ว่ะ เนี่ยครับเหตุผลที่ ไม่อยากกลับมาเล่น PB ครับเพราะว่า มันไม่มีใครเก่งกว่าพี่อ่ะจริงๆนะ โอเคนะครับน้องๆเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับผมมาเล่น PB ให้ตามสัญญาแล้วนะครับแค่นี้พอนะ ตาเดียวพอนะครับ เผื่อบางคนถามนะผมว่าใช้ฉายาอะไรนะครับก็เดี๋ยวก่อนไปก็เอาให้ดูก่อนแล้วกัน ผมใช้นี่นะผมนะโยกลั่นสี่แล้วก็วิ่งไวนะครับ แค่นี้แหละ คือเอาจริงๆอ่ะมันไม่เกี่ยวกับฉายาเรามันอยู่ที่คนยิงเอาง่ายๆพอดีพี่มันวางเป้าโหดเกินนะครับ คือพูดง่ายๆฝีมือมันเก่งอยู่แล้วมันกลับมาเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เก่งครับ มันไม่ต้องมาปรับตัวอะไรเยอะ คนมันเก่งอ่ะใช่ป่ะทาย
รออะไรอะเราไม่เก่งอยู่แล้ว
<laughs> โอเคเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ